สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเป็นวันที่ สามสิบ แล้วนะครับผมเรากำลังจะเก็บกระเป๋าเพื่อที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะครับผมอย่างแรกเดี๋ยวผมจะบีบกระเป๋ามาก่อนแล้วกันเพราะว่า ตอนนี้เรายังไม่ได้แกะกระเป๋าเลยนะครับผมกระเป๋าเดินทางนะฮะดู กองพะเนินเสื้อผ้า นี่แหละเป๋าเหลือง ที่จะต้องใช้ เสื้อกันหนาวอีกโอ้โหหมวกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับทยอยเก็บดูก่อนเพราะว่าเราทำ playlist ไว้ละ checklist checklist ว่าเราจะต้องเอาอะไรไปบ้างนะครับมาเลย เริ่มจากกระเป๋าก่อนอย่างแรกเลยคือทำยังไง ปึ๊บ อ๋อนี่ ดึงออกกระเป๋ายังไม่ได้ใช้อ่ะ ใหม่กริปเดี๋ยวผมจะต้องทยอย ว่าแต่เปิดฝั่งไหน อันนี้จริงๆเป็นคร่าวๆที่จะต้อง ใส่ลงไปในกระเป๋านะฮะ ต้องเป็นทางนี้ว่ะ รอดปะเนี่ยบอกก่อนว่ายังไม่เคยแกะกระเป๋าใบนี้เลยนะฮะ แล้วด้านไหนต้องใส่ด้านไหนไม่ใส่ยากละมันจะยากละเก็บของบางอย่างออกก่อนก่อนอื่นเลยนะทุกคนผมต้องดูก่อนวันแรกเราจะต้องแยกกระเป๋าด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะฝากกับแพรไว้วันที่เราจะเตรียมวันนี้คือต้องเป็นทุกอย่างที่เราจะใช้ในวันที่เราอยู่โตเกียว โห เยอะอยู่นะแต่ว่าไม่ยากเว้ย อย่าเพิ่งท้อจริงๆอ่ะเรามีวิธีนี้ด้วยนี่ วิธีนี้ นี่ work อยู่เป็นการ match ล่วงหน้า ว่าเราจะต้องใส่อะไรไว้กับตัวไหนแล้วก็ทยอยยัดเข้าไปให้หมดแล้วผมก็ทำ checklist ไว้ละติ๊กติ๊กติ๊กในโน้ตเอานะครับ ไปเริ่มไปหยิบเสื้อผ้ามาก่อนเลยอย่างแรกมีอุปกรณ์กล้องอะไรอีกแต่ว่าไม่น่าจะเยอะไปเอาเสื้อผ้าก่อน นี่นะฮะโอ้โหดู อะไรครับเนี่ย เรามาเริ่มก่อนนะครับอย่างแรกก็คือมันจะต้องมีหมวกนะฮะ หมวกชุดชั้นในกางเกงวอร์มนี้เผื่อไว้ใส่นอนแล้วก็กางเกงคาโก้ถุงเท้าคู่หนึ่งอันนี้คือฟูจินะเราต้องแยกฟูจิออกมาก่อนอันนี้เป็นเสื้อฮูดตัวหนึ่งอ่าเสื้อฮูดนะครับ ครบแล้วอันนี้คือของฟูจินะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูของที่เราจะต้องไปดูของโตเกียวด้วยว่าจะเป็นยังไงนะฮะ หลังจากเมื่อวานนะครับทุกคนเราก็เก็บไปได้ประมาณนี้นี่แป๊บนึงจำลองพับไป ปึ๊บ มีแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเก็บตัวนี้เข้าไปเสื้อยืดตัวนี้แต่ในห้องน้ำไม่ต้องเก็บเพราะในห้องน้ำจะไปอยู่ในอีกใบหนึ่งไอ้ใบนี้คือใบที่เราจะ เอาไว้ใช้ในในเมืองนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะมาลุ้นอย่างหนึ่งคือ นี่ เราจะต้องเก็บน้องเขาไว้ แล้วให้มันอยู่ใน ถุงสุญญากาศนะครับพับครึ่ง หนาซะด้วย อ่าพับแขนเข้ามาอย่างนี้เฉียงลงล่างอย่างนี้ นี่คือได้ได้แล้วเหรอคือภาระเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ยเท่ก็อยากเท่นะ ตรงนี้นะครับ แนวอย่างนี้เลยนะ คือบางทีการที่เราใส่เสื้อหนาๆเงี้ยมันก็มีประโยชน์นะตอนที่มันจำเป็นอะ แต่ที่มันเหนื่อยคือตอนที่นี้แหละ โอเค มันจะไม่แตกแค่ประมาณนี้เหรอแค่นี้นะ นี่จะเป็นตัว อันนี้คือมันมาด้วยเลยเหรอ That's it เนี่ยแค่นี้สมมุติเราอยากใส่ตรงนี้ อืม นี่เท่านี้อันนี้ออกก่อน ปึ๊บหมุนเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอนี่คือได้ละ
มันก็ถูก
เฮ้ยไม่แย่ไม่แย่เนี่ย อารมณ์เหมือน ตอนนี้เสื้อข้างในเปรียบเหมือนเหมือนเนื้อวัวในซีพี แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องความยับเพราะว่ายังไงมันก็ยับอยู่แล้ว อ้าวไม่ใช่ยังไงมันก็มันไม่ยับไงเพราะมันเป็นขนสัตว์อะ สุดแล้วมั้งเนี่ย มี เออมีผลปะเนี่ย น่าละ เออช่างแม่งเหอะ <laughs> ได้อยู่แม่งคือของไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นมันไม่ได้หนักเวอร์ขนาดนั้นไงถ้าเกิดแบบมีหลายตัวอาจจะต้องทำดีหน่อยแต่ว่านี่เราแบบเกลียดเว้ยแค่หลายตัวนี่ก็แย่แล้ว เสื้อนี้ผมไปดูมาวิธีพับอะ ไม่อยาก เสร็จ ล้อเล่นแหมดูตัวอื่นดิพับสดิบดีนี่โอ้ยดูมาเยอะ YouTube อะ ดูเกี่ยวกับรถนี่เขาบอกว่าเอ้ยเมื่อวานกูดูไงวะ <laughs> อย่างนี้อย่างนี้พับปึ๊บ อ่า อันนี้เด็กป สาม จริงเขาก็ตั้งใจเรียนเขาก็เรียนเป็นกันแล้วแหละแต่ว่าพอดีเรา ตอนนั้นเราไม่ได้ตั้งใจไงก็เลยต้องมานั่งดูตาม YouTube จริงๆแล้วง่ายๆเลย พอพับเข้าหากันอย่างเงี้ยบางคนอาจจะต้องแบบมีเจ็บจิบปลายจิบอะไรห้ามเกินกันใช่ ผมนี่ไม่ต้อง ไม่ต้องพับเองเดี๋ยวผมเรียกแม่มาพับ เก่งนะแม่ไม่อยู่นะครับ ถ้าแม่อยู่ผมก็อาจจะต้องให้แม่ช่วย ปึ๊บ แค่นี้เสร็จละใส่ใส่ไปเฮ้ยเดี๋ยวก็ต้องอันนี้แล้วดู มันก็ได้อยู่คือเราไม่ของน้อยไงดูทรงน่าจะยับหมดอ่ะ <laughs> น่าจะยับเอ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวน้ำตอนนี้ เอ้าหมดแล้วนี่หว่าใช่ ตอนนี้เราหมดแล้วนี่หว่าทุกคนซ้ำนี่ละอันนี้ต้องเอาไปด้วยนะครับไม่ใช่โอ้โหแบบว่าลืมเอาไปชิบหายบอกคำเดียวเดี๋ยวมันมีแค่ตรงดงนั้นเดี๋ยวผมมันหมดแล้วล่ะทุกคนคือเหลือแค่อุปกรณ์ที่อาบน้ำอาบท่าแค่นั้นเองกับพวกสายชาร์จเนาะที่ห้ามลืมนะครับรองเท้าถุงเท้าอะไรเรียบร้อยแล้วรองเท้าผมเอารองเท้าผ้าใบไปคู่เดียวกับรองเท้าแตะนั่นแหละคอกคู่หนึ่งนะครับไอเทมเสริมนะฮะหัวแป้งอยู่ไหนเมื่อกี้แล้วก็นี่เอาหัวแป้งไปด้วยนะครับอาดา นี่ก็จะอยู่ข้างในนี้ น้องเป็นหัวแปรงนะฮะเผื่อว่า แต่ละประเทศมันใช้ไม่เหมือนกันก็มีตัวนี้เป็นสำรองได้นะครับ ชาร์จกล้องชาร์จอะไร ต้องมาลุ้นวัตต์อีกทีนึงว่าวัตต์จะเป็นยังไงแต่เอาไปก่อนกระเป๋าผมเหลือ เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วสำหรับการจัดกระเป๋านะครับก็ไว้ไปรอดูสำหรับวันที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเจอกันวัยรุ่นบ๊ายบาย